สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว เครื่องอัดบุหรี่นะครับ ซึ่งในกล่องนะครับ500มวนนะครับ ไปหาซื้อได้ใน TikTok เลยนะครับ มันจะมีแบบร้อนแบบเย็นนะครับผม มันแตะก้นกรองมันนะครับ อัดด้วยยาเส้นนะครับนี่นะครับ แล้วก็นี่เครื่องอัดแบบมันจะแบบแยกขายเลยครับ หรือว่าใครที่แบบยังไงอะ ซื้อแบบคู่กันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ผมซื้ออีกราคาหนึ่งนะครับ วิธีการอัดก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดู นี่นะครับ อันนี้มาแล้วก็ยาเส้นใส่ครับ ประมาณนี้นะครับยาเส้นจะไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้นะครับ โอ้โห นะครับตั้งโต๊ะโอเคได้ละ อัด อัดประมาณนี้นะครับ โอเคพอได้แล้วนะครับ แล้วก็ เอามวนมาใส่เลยครับ ก้นกรองนะครับก้นกรองป่านะมาใส่เลย นี่นะครับ ใส่ให้สุดเลยครับประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็กดนี้นิดนึงนะครับปุ๊บปุ๊บ มาครับ มาเดี๋ยวผมจะมาลองสูบไปดูเลยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ